เนี่ยขึ้น ขึ้นต้นว่า เขาพูดถึงศีลแล้วก็เข้าถึงศีลเลยละหังสัมมาสัมพุทโธ พุทธังภควันตัง สวากขาโตภควตา ธัมมังนัมสสา สุปฏิปันโนภควต สังฆังนะมา เอ่อ
อาจารย์ปวดของโยมยัง
อยู่ไหนของโยมอ่ะ
ดี ปากกาแดงอยู่ในนี้ค่ะ ทำอยู่
ไม่เป็นไรค่ะห้างเหมือนที่
คือพอเขาขึ้นบุญหรือขึ้นอะไร ให้เราขึ้นคำว่าเลย เขาจะได้รู้ว่าเราเริ่มอธิบายเรื่องบุญ แล้วอธิบายเรื่องบุญไป มันเชื่อมสองครั้งใช่ไหม
ใช่ค่ะอันนี้เชื่อมครั้งที่หนึ่ง
หนึ่ง
แล้วก็อันนี้เชื่อมครั้งที่สอง
เนี่ย
ค่ะ
มันโทรมันเชื่อมกันที่สอง
อันนี้สรุป
อ้าว ตีมาครบหรือยัง ตี เอาตีก่อนก็ได้โทรแล้วโทรก่อน มามา คือแนวแนวคิดอ่ะ แนวคิด แนวที่ทำออกที่บอกอ๋อ อ๋อเนี่ยหมายอารัมภบท อ๋อ นอ นอคือเนื้อความ ชอ ชอคือเสื่อมความ อ่าแล้วก็ สรุปความสอ ตอคือเต็ม เต็มตามกำหนด คือสองหน้ากระดาษจอ อ่าตู้เขียน รุ่นเก่าดีมากเว้นบรรทัดเว้นบรรทัดดี นี่นี่ เป็นบรรทัดสวยงาม ได้โอเค รู้แนวให้รู้แนวกระทู้ ธรรมศึกษา อ่า อ่า อืม อ้าวดู ดูตรีก่อนดูตรีก่อนนะ กระทู้ อ่า อ่าธรรมศึกษาตรี เออ เออกระทู้ กระทู้ เขาสอบวันไหนเขาสอบวันไหนส่งให้หรือยัง โอ้ เขาสอบวันไหนส่งให้แล้วใช่ยัง สอบ
สอบยี่สิบสองพฤศจิกา ค่ะ ช่วงเช้าช่วงเช้าสอบกระทู้
ไปไปไปกระถินไม่ได้ที่สองพฤศจิกา
ช่วง ยี่สิบสองพฤศจิกา
พฤศจิกา
ไปไม่ได้แล้วต้องสอบแล้ว คนนั่นน่ะ ไปกระถิน
โอ้ยไลน์ไปก็ได้หรอก โอนไปเลย กฐิน
มันเปิดกระถินแล้วเนาะ
สิบสอง
เจ็ด ตุลา
ลืมอ่ะก็จะส่ง เรายังไม่ได้ส่งชื่อใช่ไหม เออที่ เอ่อดูตีเขาจะมี เปิดหน้าตีมีใครบ้าง ตู้ เออ ตู้อ่าดู พุทธภาษิตของเขาหน้า หน้าสิบสาม ดู ดูที่ก็ให้กระทู้กระทู้ กระทู้ก็จะเป็น อ่าจะมีเนื้อความ เนื้อความอ่าอารัมภบท เนื้อความเชื่อมความ แล้วก็ สรุปความ อ่าเต็มตามกำหนดนะ อ่าธรรมศึกษาเนี่ย ใบประกาศของเขาจะบอกให้เรา เป็น สนามหลวงนะ แต่ อภิธรรมเนี่ยเป็น ของมจร มหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ธรรมศึกษา นักเรียนก็จะสอบกัน แต่ก็ไม่ได้เรียนเยอะเหมือนกับเราอ่ะ ของเราเรียนวัน เรียนวันเสาร์ ธรรมศึกษา ธรรมศึกษาตี โทเอก เขาจะ มีใบประกาศออกมาให้คราวที่แล้วก็ แจกไปเรียบร้อยแล้วใบประกาศนะ เอาเก็บไว้นะ เวลา ยืนไว้อะไรแล้วก็เอามาให้เขาด้วย อืม <laughs> รูปแบบของเรียงความ เปิดไปหน้าสิบนัก ตรีตรี สุภาษิตสนามหลวง เขาจะให้สุภาษิตมา แล้วเราไม่ต้องไปท่องไปอ่ะเขามีให้ตัวเลือก เชื่อม บัดนี้จะได้อธิบาย เนื้อความแห่ง พุทธศาสนสุภาษิต ที่ลิขิตไว้หน้าเบื้องต้น พอเป็นแนวทางแห่งการศึกษา และนำไปปฏิบัติดังต่อไปนี้ คำว่า แล้วแต่ว่าขึ้นมาอะไร คำว่าอะไร เราขึ้น สุภาษิตก็ให้ลอยมา ให้คำว่าบุญ หรือให้คำว่าสามัคคี หรือให้คำว่า ศรัทธา ก็แล้วแต่เราก็ขึ้นเลย พอขึ้นแล้วเราก็อธิบายความไปเรื่อย ไปพอสมควรแล้ว เราก็เชื่อมความ เชื่อมความที่ กับกระทู้เรา เรามีศีลไปเราก็เอาศีลไปเชื่อม เชื่อมเสร็จแล้วเราก็อธิบายความเรื่องศีล แล้วก็สรุป ว่าตั้งแต่อธิบายขยายความมาเนี่ยพอสรุปได้ว่า เรื่องบุญกุศล ควรสั่งสมอยู่เป็นนิจ เพราะการสั่งสมบุญนำสุขมาให้ สมดังกับพุทธภาษิตที่ลิขิตไว้ในเบื้องต้นนั้น ก็เป็นว่าจบ ตาม ตามในนั้น ก็เขียนเองไม่ได้มีเรื่อง ยุ่งยากอะไร จินตนาการ ในความดี เขาอย่าไปเขียนความชั่วให้เขา เออ เรานั่งคิดแล้วก็เขียนไปแล้วก็ฝึกเขียนรูปแบบ เขาจะมีรูปแบบให้เราเขียน อันนี้ ธรรมศึกษาตรี พุทธศาสนาสุภาษิต ที่ เขาให้เรา อ่านแล้วก็กำหนดจดจำ มาใน มาในคัมภีร์ เอ่อเช่น อัปปมาทวรรค นะอัปปมาทวรรค คือหมวดไม่ประมาท นะ อัปปมา อัปปมาทัง ปะสังสันติ บัณฑิตย่อมสรรเสริญความไม่ประมาท ที่มา สังยุตตนิกายสคาทวรรค เนี่ย อ้างอ้างที่ไปที่มาด้วย เวลาจะไปพูดนินทาใครก็อ้าง ฟังมาจากแม่จิ๋ว อ้าง อ้างให้ชัดเจนแล้วไอ้คนฟังจะได้กลับไปด่าได้ถูก ตามไปด่าได้ถูก นะในจีก็ว่าเงี้ย อ่าอ้างที่มา <laughs> ส่งส่งไลน์มาด่าได้ <laughs> เออจะได้ชัดเจน นั่นนะเขาจะมีหรือเรื่องจิตนะ อ่าเรื่องศีล เนี่ย อ่าศีลสีลังโลเกอนุตตรัง ศีลเป็นเยี่ยมในโลก มาในขุททกนิกาย ชาดก เขาจะบอก จะบอก ลักษณะนั้น อ้าวต่อไปดู
ธรรมศึกษาโทเขาไม่ได้ ให้เขียนที่มาค่ะ
ทำไม
ที่เขียนมาสองบทมีไหม
มาหมดแหละมีหมด
ตอนไหนที่
ที่มา เขาต้องบอกที่มาดิ
อ่าเห็นละเห็นละ
อ่า เขาต้องบอกที่มา ฉะนั้นมาลอยๆไม่ไม่มั่นใจ เหมือนเรานินทาใครนั่นแหละ เนี่ยมันพูดเมื่อวานเนี่ยถ้าพูดแล้วก็เหยียบไปนะอย่าอย่าไปพูดต่อ เหยียบ แต่ยายถึงหูก็นะ แล้วมึงจะมาพูดทำเพื่อ นินทากาเลเหมือนเทแกบ ไม่ปวดแสบเหมือนเอามีดมากรีดหิน แม้แต่องค์พระ ปฏิมายังลาคิน มนุษย์เดินดินหรือจะสิ้นคนนินทา ดูวิชา ดูวิชา ของ ศึกษาตี หมวดหน้าต่อไปหน้าสิบห้านะสิบห้า เอาอ่านพร้อมกันสิบห้า ธรรมวิภาค หมวดสอง ธรรมมีอุปกะ ธรรมมี
โลกบาล
สองธรรม
ทำอันทำให้งาม
สองบุคคล หมวดสาม รัตนะ โอวาท ทุจริต สุจริต อกุศลมูล กุศลมูลสามบุญกิริยาวัตถุ หมวดสี่ จักสี่ อคติ ประธาน อิท สี่อิทธิบาท พรหมวิหาร อริยะ อ่าหมวดห้า อนันต์ ห้าเวสารัช ธรรม ธรรมสวนานิสงส์ พละ ขันธ์ หมวดหก คารวะหก
วะหก
สารานิยธรรม หมวดเจ็ดอริย
เจ็ด
สัพปุริ
ธรรมเจ็ด
หมวดแปด
โลกธรรมแปด
มรรค
มีองค์แปด
ที่ปฏิบัติ หมวดสี่ กรรมกิเลสสี่ ทิฏฐธรรมิกัตถประโยชน์ มิตรเทียม มิตรแท้ สังฆะ คารวาส หมวดห้า มิจฉาวนิชาห้า สมบัติของอุบาสก หมวดหก
คิดหก
อบาย
อบายมุข
เออนี่ อันนี้คือ วิชาธรรมะ ของ อ่า ของ ธรรมศึกษาตรี วิชาธรรมะ ก็จะเริ่ม คือ ผู้เรียนจะได้รู้ว่ามีอะไรบ้างที่เรียนอ้าวหมวดเข้าเข้าหมวดสองเลย เข้าหมวดสองเลย เอ่อทุกกะ หน้าสิบเจ็ด
สอง
ทำ วงเล็บเอง หนึ่ง
หนึ่งสติความระลึกได้
ความ สอง
สองสัมปชัญญะ ความรู้ตัว
นี่อ่าบัน หมายความว่าอันนี้ทุกกะคือหมวดสองนะแต่รายละเอียดเนี่ยนักศึกษาต้องไปอ่าน เอ่อ มีสติ ไม่ ในขณะพูดขณะคิด นี่ ไม่หลงลืม แหมทอดปลาไหลอีกแล้วเหรอ แม่ ทำไมจะหอมตอนนี้ เอ๊ะ เนี่ยนามันทนไม่ได้ พรุ่งนี้จะไปถวายพวกหน่อย อ้าว เจริญพรเอ่ออาเข้ามาเรียน คือ สติเนี่ย ไม่ได้มีในอกุศลนะสติ แหวว เออ งานงานการทุจริตที่ทำอยู่น่ะไม่มีสติเกิดนะ เออ สติจะเกิดขึ้นในงานที่เป็นกุศลนะ ถ้าระลึกนึกได้ แล้วก็ต้องเทียบนะว่าสติระลึกในกายเดินกายยืนกายนั่งกายนอน กายเคลื่อนไหว เออ ต้องมีสติ อะไรนะ เมื่อคืนนี้ เออ เอาเห็นใน ในอะไรนะ ในเฟซใครส่งมานะ มีคนคนหนึ่งเพ้อพร่ำ ลำพัน ให้ให้นักศึกษาจำว่า ทำไมจึงมีอุปการะมากและเวลาส่งไลน์กันเนี่ยเนี่ยอยากให้ส่งเรื่องเหล่านี้เออ ให้ส่งอะไรที่มัน ระลึกนึกขึ้นมาได้เออ เราจะได้ มีสติ เอ่อมีสัมปชัญญะวิธีอ่านภาษา เขาให้อ่านพหุพหุปการะธรรม พหุพหุมาก อุปการะป้องกัน คุ้มครอง ธรรมที่ป้องกันคุ้มครอง เอาหน้าต่อไป สติสัมปชัญญะนะสองแล้ว ต่อไปธรรมเป็นโลกบาลสอง อ่าน
โลกบาลสอง
เออสอง
ความเกรงกลัว
อ่าเนี่ยเห็นไหมจับจับประเด็นง่ายๆทำเป็นโลกบาลคือคุ้มครองโลกอยู่ ถ้าโลกเราขาดทำสองอย่างนี้ก็จบละ นะ เออไม่มีพ่อไม่มีไม่มีพี่ป้าน้าอาละมั่วกันเหมือนกับไก่ เป็ด หมาแมว สัตว์เดรัจฉานนั่นแหละ แต่เพราะว่ายังมีหิริ ยังมีโอตตัปปะอยู่ เออจึง จึงเกรงกลัวต่อบาป ต่อไปทำมันทำให้งามสองอย่าง
ไม่งามสอง
หนึ่ง สอง
จะ ความเสงี่ยม
เออเนี่ยความอดทนเนี่ย เอ่อ ถามว่า คนที่เขามีทรัพย์เขาก็อดทนนะ อดทน รวย เออ พวกยากจนก็อดทนเหมือนกันอดทนจน อืม แต่พวกเนี้ยทนอยู่นั่นนะ อ่า นี่เด้เนี่ยก็ทนอยู่เนี่ยนั่งอยู่จนหมดเลย อดทนจน <laughs> เออ เห็นนี่ยังว่ามันเป็นอนัตตาหรือเป็นอัตตาความรวยความจนอ่ะ
ทรัพย์ภายใน
เออ เออ เออขันติ อดทนต่อความลำบาก โสรจะความเสงี่ยม สงบเสงี่ยมใจเย็น ขันตินี่บอกว่า ทำอันทำให้งานขึ้นมา คนอื่นเห็นเราเนี่ย ก็จะเป็นที่ชอบใจ เอออันนี้มีความอดทนดีนะ เออความเสงี่ยมดีนะ ต่อไปบุคคลหาได้ยากสองอย่างหนึ่ง สอง ดูนะเขาจะอ่านเขาว่าอ่านว่าให้มาเขาให้อ่านว่าเห็นไหม เออ มีคำว่าอ่านว่า ปุพการีบุคคลผู้ ทำอุปการะก่อน ผู้ที่ทำอุปการะก่อน มีใครบ้างพ่อแม่ครู อาจารย์อุปัชฌาย์พระเจ้าแผ่นดินพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย ดูตรงนี้ เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นผู้ที่ อุปการะเลี้ยงดู ให้ความรู้ ให้ ให้อะไรหลายๆอย่างที่ คนอื่นให้ไม่ได้ เนี่ย เรียกว่า บุพการี ทีนี้ กตัญญูกตเวทิตาคุณ เราก็ต้องรู้จัก บุญคุณตอบแทนบุญคุณของท่านคือ ลูกชายหญิงศิษย์ พระสงฆ์นิกร พุทธศาสนิกชนเนี่ยเขาต้องออกแน่นอนเลย นี่เราเวลาเราจะกาน่ะ เราก็กาให้ได้
ข้อสอบมันเป็นตัวเลือก
อ่าข้อสอบมันเป็นตัวเลือกเดี๋ยวจะดูข้อสอบ ว่าเราจะเลือกเอาอะไร
ถ้าเกิดไปขีดดำๆหมดนะของเราถูกแล้วนะลบกับตายนะ
อ่า บอกว่ากตัญญูกตเวที ชื่อว่าหาหาได้ยากเพราะ เพราะโดยนิสัย คนไม่ค่อยนึกถึงสิ่งที่ผู้อื่นทำดี ต่อตน มักลืมบุญคุณคนได้ง่าย เพราะว่าคน มีอวิชชาตัณหา มานะทิฏฐิ หาเสมอเหมือนกันได้เหมือนกันเถอะ เออ หาหาเสมอ บุคคลที่คือหมายว่าพ่อแม่มีแล้วลูกหญิงชาย หมายว่า คนหนึ่งก็ให้ให้อ่า มีเป็นบุพการีอีกคนหนึ่งก็ตอบแทนทั้งสองคนเนี่ยจะเกื้อหนุนจุนเจือกันได้ โดยความเสมอกันเนี่ยหาได้ยาก หาได้ยากมาก จึงบอกว่าเป็นบุคคลหาได้ยากอ้าว นักธรรมศึกษาตรีที่หมวดละ หนึ่งทำให้อุปการะมากสอง อ่าสองคือ
โลกบาล
ทำเป็นโลกบาลสาม ทำให้งาม สี่ อ่าเนี่ยหมวดสองก็มีอยู่แค่นี้ หมวดสองเขา หมวดสองเขาเป็นอย่างนั้น อ้าวต่อไปตีกาหมวดสาม หมวดสามรัตนะอ่าน เออ อ่าหนึ่ง สอง สาม
พระสงฆ์
อ่าดูดูดู พระพุทธ พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์มะไม่ที่เหลือเนี่ยให้ไปให้นักศึกษา ธรรมศึกษาไปดู รายละเอียดเองเห็นไหม พระพุทธ พระธรรมเป็นธรรมจักรเห็นไหมพระสงฆ์ อ่านี่ เขาทำรูปการ์ตูนไม่ให้ดูเห็นไหม เออ แก้ว แก้ว ลูกแก้วผัวแก้ว เมียแก้ว ม้าแก้ว ช้างแก้ว พวกนี้ รัตนะ มีรัตนะ ทั้งสามอย่าง พระสงฆ์เนี่ย มีอริยสงฆ์และสมมุติสงฆ์ อริยสงฆ์ อริยสงฆ์นี่หมายถึง พระโสดาบันพระสกทาคาพระอนาคาและพระอรหันต์ อริยสงฆ์ สมมุติสงฆ์ สมมุติสงฆ์ คือสงฆ์ที่สมมุติขึ้น เอ่อเดี๋ยว เดี๋ยวบ่ายสองไปเป็นวิทยากร เดี๋ยวพาให้เขาปฏิบัติตรงนั้นกู มาสองคน ก็จะมาบวชนะ แต่อาตมาจะฝึกให้เขาก่อน ว่าเขาจะทน หมัดเด็ดเราได้ไหม มีหมัดเด็ด คือ วิปัสสนาเนี่ย นะเอาวิปัสสนาใส่เข้าไป ผ่าหัว ผ่าขา อ่าแล้วก็อะไรอีกคน มะเร็งขั้นที่สอง แล้วก็ฉีดยา ที่ไหน ไปทำรายละเอียดตรงนี้ให้ได้นะชาวพุทธเราไม่เข้าใจว่า พระพุทธเจ้ารู้อะไร รู้อริยสัจสี่ พระธรรม คือคำสอนของท่าน อริยพระอริยสงฆ์สาวก รู้แล้วปฏิบัติตามนะ แล้วเราไปไปไหนไปไหนกันอ่ะเออ ไม่ได้อยู่ ไม่ได้อยู่ในพระรัตนตรัยเนี่ย เป็นความบอบช้ำนะ เออ เราไม่ถือ ไม่ถือพระรัตนตรัยเราไปถือเอา เอ่อที่ ที่เราทำบุญอุทิศให้เทวดาเนี่ย เทวตาพีน่ะเราก็ไม่ได้ไปว่าอะไรเขาก็ทำบุญอุทิศให้เขาไปก็ไม่มีเราไม่ได้ไปวุ่นวายนะ เทวตาพีอ่ะ ก็มีทำบุญอุทิศให้เทวดาก็มี ที่เราสวดกรวดน้ำกันน่ะนะ ก็ ทำบุญอุทิศให้เขาไปแค่นั้นไม่ไม่ไม่ได้ไปไม่ได้ไปมีว่าเราจะต้องไปเคารพนบนอบเขานะไม่ใช่นะ ทำบุญอุทิศให้เฉยๆแต่เราจะต้องนบนอบพระรัตนตรัยนะ ถ้าเราใจนามเราไปนบนอบอย่างอื่นนี่ ความเศร้าหมองของเราเกิดแล้วนะ อ่าจะบอกให้ เราต้องเข้าใจว่า เพราะว่าพระรัตนตรัยเนี่ยสูงสุดที่สุดแล้ว ไม่ต้องไปนับอย่างอื่นละ เออ เราเราเคารพนับถือพ่อแม่ก็โดยที่เขา เอ่อเป็นผู้มีอุปการะกับเรานะ แต่พระพุทธเจ้าเนี่ยสอนให้เราเนี่ย หยุดเวียนว่ายตายเกิดนะ เราต้องเข้าใจอย่างนี้นะพ่อแม่ป้อนน้ำป้อนเนื้อนี่ให้กินเนี่ยให้ทรัพย์สมบัติเรานี่ก็ยังเวียนว่ายตายเกิดอยู่นะ เออ เราต้องเข้าใจให้ดีนะ อืม ผัวผัวเมียนี่ก็แก้ทุกข์กันไปได้วันวันหนึ่งเท่านั้นนะ เออใครตายก่อนก็จับเข้าโลงไปก่อนแค่นั้นนะ <laughs> ถูกดิ ก็ถูกอ่ะ ว่าเราทำบุญกับพ่อแม่นะแต่อรหันต์นั้นไม่ใช่หมดกิเลสอ่ะ เออไม่ได้หมดไม่ได้หมดกิเลสอ่ะ อ่ายังหันซ้ายหันขวาอยู่อ่ะ ก็ถือว่าเป็นทักขิไณยบุคคลที่ลูกทำบุญกับพ่อแม่แล้วจะได้บุญมากครับ <laughs> เออ เอออ้าวเราเราต้องเข้าใจนะถ้าเราไม่เข้าใจเนี่ย เอาอีกแล้วเหรอ มาอีกแล้วเลยเฮ้ย โอ้ย ร้อนเลย เนี่ยมันกำลังเอ็ดตอนนี้กำลังจะชาอยู่ มันไม่ด้านขนาดนั้นนะเว้ย
อดทนไงคะอดทน
อ้าวก็อดอยู่
ทนด้วยค่ะ
เดี๋ยวมันจะไม่ทนขึ้นมาเนี่ยคนที่กล้าเนี่ยถูกถีบนะ นี่นะรัตนะเนี่ยอันนี้สำคัญนะไปทำความเข้าใจให้ได้นะ เออ เออเหมือนกับว่าอย่าง อย่างที่เราเรียนกันเนี่ย ปริยัตินะปริยัติพอเรียนปริยัติแล้วก็ลงมือปฏิบัติ แล้วผลที่ได้รับจากปริยัติคือปฏิเวทนะ ปฏิเวทคืออะไรอ่ะ มรรคผลอ่ามรรคผล อ่าฌานอภิญญาโน่นนะปฏิเวทอ่ะ เออมรรคผลนั่นนะเออ ก็ไปนั่นนะ เราเราต้องเข้าใจตรงนั้น อืม
อาจารย์เฮียเล้งได้เข้าเรียนไหมคะ
ไม่มีอ่ะ ยังไม่มา ไปตามแกดิ เนี่ยอันนี้ ไป คือคือคือเราจะต้องเข้าใจเรื่องพระรัตนตรัยให้ให้ถ่องแท้ อ่า แล้วก็สัญลักษณ์ สื่อสารที่จะให้ถึงเช่นต้นศรีมหาโพธิ์อ่าต้นศรีมหาโพธิ์หรือรอยพระบาทจำลอง หรือพระปฏิมากร หรือพระเจดีย์หรือพระบรมสารีริกธาตุอะไรที่มีอยู่เนี่ย เราก็จะได้ ให้ระลึกถึง คือระลึกถึงว่าพระพุทธเจ้าตรัสรู้ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค แล้วเราก็ กำหนดรู้ทุกข์ล่ะ กำหนดรู้ทุกข์ละสมุทัยนั่นแหละ เออ เอาต่อไปโอวาท
ของพระพุทธเจ้าสาม
คำสอน
สอนที่ ของพระพุทธศาสนา
หนึ่งสัพพะ
ป
อากะ
ะละนัง
การไม่ สอง กุศลกุศลสู การทำ สาม อ่า เนี่ยในวันในวันมาฆบูชา มาฆบูมาฆบูชาบูชาเพ็ญเดือนสาม เพราะพระพุทธเจ้าเนี่ย ประชุมสงฆ์ ที่มากันโดยไม่ได้นัดหมายอ่ะหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบองค์ หนึ่งพันสองร้อย โดยไม่ได้นัดหมายนะ แล้วก็แสดง โอวาทปาติโมกข์ ว่าละชั่วทำดี ทำจิตใส เราเราถือหลักนี้ไว้ เมื่อถือหลักนี้ไว้แล้วเนี่ย ใครจะพูดยังไงอ่ะถ้ามันไม่ไปตามหลักนี้แล้วเราก็บอกโอ้ไม่ใช่แล้ว เออ มันไม่ใช่แล้ว เออแล้วยิ่งเราได้เรียนอภิธรรมควบคู่กันไป แนวพระสูตรแนวพระอภิธรรม นะ เออแล้วสื่อสารให้เห็นชัดเจนว่าอ้าว เออ อาตมา เห็นแล้วก็เราก็สงสารนะแต่ว่าเรา หมดความโอกาสที่จะเข้าไปช่วย เพราะว่าพอเราเขาไม่เชื่อคำพูดของเราอ่ะ เขาไม่ได้เห็นว่าเออ เรานำพาให้เกิด ทานพาทำทานกุศล เอ่อพาทำศีลกุศลพาภาวนากุศล